หนึ่งในภารกิจสำคัญของสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คือการเชื่อมต่อสานสัมพันธ์ศิษย์เก่า ลำดวนทุกช่อให้เป็นหนึ่งเดียว ผ่านกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งในและนอกรั้วมฟล.กิจกรรมลูกแม่ฟ้ากลับหอ เด็กมฟล.ปิ๊กบ้าน Home Coming ครั้งแรกของการรวมตัวลูกแม่ฟ้าหลวง ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกจนถึงรุ่นปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงสายใยแห่งความรัก ความผูกพัน สายใยแดงทองที่คล้องใจเราทุกคนไว้ด้วยกัน และในวันนี้ วันที่ผลผลิตจากรั้วมฟล.ลำดวนช่อที่ สิบหก บัณฑิตคุณภาพ พร้อมจะออกรับใช้สังคมต่อไป พี่ๆ จากสมาคมนักศึกษาเก่า ขอแสดงความยินดี ขอเป็นกำลังใจ และเติมพลังให้น้องๆบัณฑิตทุกคน ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ แค่ได้เห็นรอยยิ้ม เห็นน้องๆอิ่มท้อง และมีแรงสู้ต่อไป พี่ๆทุกคนก็อิ่มใจ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายทยานุกูลชัยย้อย ครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับผมจจบจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อสุชัญญามาโตนะคะ มาจากสำนักวิชาการจัดการสาขาบริหารธุรกิจค่ะ
ชื่ออภิวัฒน์แตงล่มครับ จบจากสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและการสร้างภาพเคลื่อนไหว สำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ชื่อหิรัญยทรัพย์โมกเอี่ยมค่ะ จากสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและการสร้างภาพเคลื่อนไหวค่ะ
ตั้งแต่เลือกที่จะมาศึกษาที่แม่ฟ้าหลวงนี้ก็ประทับใจในการศึกษาที่เป็นระบบของการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บรรยากาศรอบมอดีมากเลยค่ะ
เรารักมหาลัยเพราะเรารู้ว่ามหาวิทยาลัยรักเรามากขนาดไหนครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ได้ เพราะว่านี่มาตรฐานในการเรียนค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับผม
มันก็ภูมิใจเนาะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยตอนกลับมาก็คือ มันเหมือนเป็นการกลับมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือคือปกติแบบกลับบ้านไปกลับมาแล้วก็อ่ากลับมาเรียนกลับมา present งานแต่นี่คือกลับมาเพื่อรับใบจบแล้วก็ต้องไปแล้วจริงๆอ่ะ เออแต่แบบถ้ากลับมาอีกทีก็คือมาเที่ยวแล้วอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกเหมือนจะบอกว่าแปลกๆมุ้งโหวงแบบใจหายอะไรอย่างงี้ก็ว่าได้
ก็รู้สึกภูมิใจ ทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ในตัวเองครอบครัวค่ะที่ได้มีทุกวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ
ตอนนี้ทำแล้วค่ะ บริษัทมหาจักรค่ะ เป็น graphic designer ค่ะ
มีงานทำแล้วครับผมงานด้านอ่าเกี่ยวกับสุขภาพครับผมก็คือเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ฟิตเนสครับผม
ทำแล้วครับทำงานแล้วครับ ตอนนี้ผมเป็นครีเอทีฟอยู่ที่รายการ Perspective อะครับ เองเนี่ยครับเราเป็นมอที่อายุน้อย เราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่แบบว่าอาจจะเยอะเท่ากับมหาวิทยาลัยอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานจริงนะครับ เราโชคดีที่มีอาจารย์ที่รู้จักแก้ไขจุดอ่อนนี้ของเราครับ ก็คือว่าเราใช้ความคิดในการที่จะแก้ปัญหามากกว่าใช้อุปกรณ์ เป็นการเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง
เรื่องวิชาการงานต่างๆ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสาขาวิชาที่เรียน เช่นเรื่องสรีระร่างกาย เรื่องกล้ามเนื้อต่างๆ ครับผม แล้วก็มีประสบการณ์จากการฝึกงานทำให้สามารถไปคุยกับลูกค้าได้เพื่อนร่วมงานได้ครับ การปรับตัวในสังคมครับผม
พี่ๆ ขอต้อนรับน้องๆบัณฑิตทุกคน สู่อ้อมกอดที่อบอุ่นของสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง